ทัวร์เพชรบุรีทริปนี้นะคะเราไปพักกันที่หาดปึกเตียนนะคะเป็นหาดที่ยังไม่ค่อยมีผู้คนพลุกพล่านกันเท่าไหร่นะคะ ไปเดินเล่นริมหาดค่ะเจอก็ช้อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนั้นก็ช้อนแมงกะพรุนกันอยู่นะคะเยอะแค่ไหนคิดดูแล้วกันว่าไม่ต้องใช้เหยื่อล่อเลยแบบช้อนปุ๊บเจอปั๊บ ถ้าตัวใสๆนี้จะเป็นแมงกะพรุนไม่มีพิษนะคะแต่ถ้ามีจุดๆแบบนี้แล้วก็แน่นอนค่ะ ทางระงับพิษนะคะผักบุ้งนะคะที่อยู่ริมนั้นเด็ดไปสักเป็นกำมือนึงไปล้างน้ำสะอาดแล้วก็ขยี้ล้างแผล แวะกันที่ถ้ำอีกแล้วนะคะที่เขาหลวงมั่ง ห่างจากตัวเมืองไปประมาณห้ากิโลเมตรเองนะคะจะมีถ้ำแห่งหนึ่งที่สร้างอยู่บนเนินเขาเล็กๆมียอดสูงเพียงเก้าสิบสองเมตรนะคะ การเดินทางก็ไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่ ขึ้นลงไม่ลาดชันมากนักสามารถที่จะเดินได้สบายๆนะคะ ถ้ำแห่งนี้มีอายุได้ประมาณร้อยปีค่ะสร้างขึ้นในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งพระองค์มีพระราชประสงค์นะคะจะสร้าง วัดบนยอดเขาเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งครั้งหนึ่งนั้นท่านเคยได้เสด็จประพาสมายังถ้ำแห่งนี้นะคะแล้วก็ด้วยมีพระราชดำริว่า ถ้ำเขาหลวงนี้มีความวิจิตรงดงามนะคะมีหินงอกหินย้อยทั่วทั้งผนังถ้ำ ภายในก็ยังมีช่องกว้างที่แสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามากระทบกับแนวหินนั้นก่อให้เกิดความหลากหลายของสีสันภายในถ้ำ อีกทั้งโพรงหินที่แตกออกเป็นช่องนะคะก็ทำให้มีอากาศเย็นสบายไม่อับชื้นจนสามารถมองเห็นความสวยงามภายในถ้ำได้ทุกซอกทุกมุม และนี่ก็คือบริเวณโถงกลางที่ใหญ่ที่สุดนะคะสามารถจุดธูปเทียนไหว้พระเพราะว่ามีทางระบายอากาศค่ะ อันซีนเพชรบุรีค่ะปกติมาที่นี่ทีไรนะคะไม่ค่อยจะพ้นชายหาดแต่ว่าคราวนี้นี่ได้มาเที่ยวถ้ำกันหลายแห่งทีเดียวคุ้มค่ามากค่ะ สินค้าและบริการที่สนใจทำประชาสัมพันธ์การใช้สื่อโฆษณาทั้งทางสถานีโทรทัศน์และวิทยุทั่วประเทศโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หรือแอดผ่าน เฟซบุ๊ก เจนนี่ชลิดา